สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่จะพามาดูหมาแสนรู้ของเรานั่งคอยแม่มัน แม่มันไปนาทุกคน <laughs> แม่น้องหมาไปนา น้องหมาก็จะมานั่งคอยเฝ้าประตูอย่างนี้ค่ะ ถึงจะฝนตกแดดออก มันก็จะอยู่อย่างนี้ค่ะทุกคน มันจะไม่กล้าออกไปค่ะ มันกลัวรถเหยียบค่ะทุกคน นี่คือผลจากการที่สร้างบ้านติดถนนใหญ่นะคะ FC หนวกหูมาก แล้วน้องหมาน้องแมวก็จะออกไปไหนไม่ได้นะคะ แถวนี้ เพราะว่ารถวิ่งยังกะนู่นน่ะ มอเตอร์ไวน์ค่ะ FC นี่คือหน้าบ้านของพี่นะคะ ทุกคน หน้าบ้านของพี่ก็จะมีรั้วแบบนี้นะคะ ดูลูกไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะทุกคน นี่ พี่จะปีรั้วบ้านแบบนี้นะคะ FC พี่ว่าพี่จะทำรั้วบ้าน แต่ว่าเราจะรอให้ทางหลวงเขาจะทำถนนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้เขาขยายถนนก่อนค่ะ FC แล้วพี่จะทำรั้วบ้านใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะดีไม่ดีก็ ถ้าเราสร้างไปก็เดี๋ยวกำแพงเราจะกระทบกระเทือนหรืออะไรเนาะแล้วเราไม่รู้ว่าทางหลวงเขาจะทำกี่เลนนะคะทุกคน แล้วก็จะทำที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูค่ะ รถวิ่งกันโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยนะคะ เสียงก็จะดังสนั่นเลย นี่ค่ะต้นพริกมีเยอะแยะมากมายนะทุกคนผักกินได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ดูดอกไม้นี่ พี่สาวพี่เนาะนี่ก็เป็นบ้านของพี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ FC แต่ล้มละลายค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี พี่ก็เลยไม่อยากจะเห็นนะ เพราะว่ามันสะเทือนใจพี่พี่ก็เลยให้ลุงเอาออกเลยค่ะ นี่แต่ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็บ้านตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นมินิมาร์ทนะคะ ทุกคน เราก็รื้อออกแล้วเราก็ต่อเติมขึ้นมา ไม่ทุบมินิมาร์ททิ้งเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็สร้างบ้านใหม่ให้มันเป็นทรงโมเดลกลายพันธุ์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือบ้านของพี่จะเป็นโมเดลกลายพันธุ์นะคะ ทุกคน นี่จะกลายพันธุ์ยื่นออกมาอย่างนี้นะคะ จะเป็นลูกครึ่งค่ะทุกคน นี่ส่วนข้างหน้าเนาะข้างหน้าก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ FC เดี๋ยวแต่เราก็จะให้มีงบก่อนเนาะเพราะว่างบเราก็ไม่ค่อยที่จะมีนะคะ FC นี่ทรงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ FC เพราะว่าเราก็มีงบน้อยเนาะเราก็ต่อเติมต่อเติมมาพอไปเห็นทรงอื่น เราก็อยากได้เราก็เติมเติมเติมมาจนกลายพันธุ์เป็นทรงนี้ค่ะ FC นี่ค่ะ ก็กลายเป็นทรงนี้ แต่ตรงนี้เลยเราจะต้องรื้อออกค่ะทุกคนให้มันเป็นทรงโมเดลเลยค่ะนี่ ตรงนี้ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าบ้านเราสร้างหลายช่วงนะคะ FC ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเนาะแล้วก็เป็นร่มที่ตากผ้าได้เวลาฝนตกก็จะได้ไม่สาดไปข้างในนะทุกคนนี่ทรงบ้านพี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ FC แต่ตรงนี้เราก็จะมี เก็บเงินสักหน่อยก่อนหลังคาตรงนี้ก็จะเอาออกค่ะ แล้วก็จะทำให้เป็นทรงโมเดลยาวมาเลยค่ะ FC พอตอนแรกเราก็ทำผิดพลาดมาเนาะแต่เราก็งบก็ไม่มีเนาะทุกคน เราก็ค่อยๆเติมเอา แต่พอตอนนี้เราก็คิดว่ามันไม่คือนะคะ เราก็จะเอาตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ทำหลังคาใหม่ค่ะ FC ให้มันเป็นหมาแหงนยาวมันนี่เลยค่ะ แต่รองบเราก่อนนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ ทั้ง FC เก่าและก็ FC ใหม่นะคะ ที่ดูคลิปย้อนหลังให้กับพี่ Wanapa Danmark เนาะทุกคนเนาะผิดตกประการใดพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันเป็นแค่คอนเทนต์เนาะทุกคน หรือบางครั้งก็พลาดไปพี่ก็ทำคลิปสั้นพี่ก็ไม่ตัดออกนะคะ เอาเลยเอาสดๆเลยค่ะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย